สวัสดีค่ะ โอ้ไม่มันผ่าน Nice to see you ผัวฝรั่งค่ะ มามื้อนี้พี่น้อง สิพามาเอาบุญมาแจกแจง เงินทำบุญที่เหลือจากน้องพร สองพันละกะ ของแอมกับโรเดอร์ใส่ไปอีก สองพัน เนาะจ้ะเนาะกะเป็น สี่พันกะได้ไปซื้อของ อ่าไปแจกหมองเก่าอีกนะจ๊ะพี่น้องอ่าโรงพยาบาลวังหินหมองบ้านเกิดข่อยเนาะเป็นหยังข่อยจัง มักว่าไปแจกให้ผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยเพราะว่าข่อยเคยผ่านจุดลำบากมาพี่น้อง ตอนนั้นแม่เป็นมะเร็งเนาะเงินก็บ่แม่นว่าได้เงินเดือนหลาย มันก็มีเหตุการณ์หนึ่งแม่ข่อยเราต้องเข้าโรงพยาบาลแบบด่วนฉุกเฉินว่าเราเมื่อยแห้ง เหมือนกับต้องไปให้น้ำเกลือให้หยังสิแหละ ข่อยก็เลยนั่งรถไฟจากกรุงเทพแบบฟ้าวๆ ไป หาแม่จากกรุงเทพไปศรีสะเกษ ก็บ่ได้ ลืมลืมแปรงสีฟันยาสีฟัน โดยความที่ว่าเงินเจ้าของมันน้อย ก็บ่กล้าซื้อใหม่เพราะว่าคันซื้อใหม่มันก็ยี่สิบบาทพุ่นเนาะ แป้งก็อันละสิบบาท ยาสีฟันก็อันละสิบบาท เงินยี่สิบบาทตอนนั้นของข่อยนะ มีค่าแฮงพี่น้อง ข่อยจึงคิดว่าถ้ามื้อใดข่อยมีโอกาสที่มีมากกว่าที่ข่อยเคยมี ข่อยสิพยายามแบ่งปันให้กับผู้เพิ่นที่เพิ่นยากไร้หรือเพิ่นบ่มีเพราะว่าคนบ่มีนี่พี่น้องเฮ็ดก็คือสิบ ยี่สิบ สามสิบแต่เฮาก็อยากแพงไว้เพื่อที่สิซื้อกับข้าวกินเพื่อที่สิซื้อของกิน มันก็เลยเฮ็ดให้แอมว่าถ้าแอมมีมื้อใดที่แอมมีมากกว่าที่แอมเคยมี แอมจะเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วก็แอมก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามแอมเสมอมาพี่น้อง ว่าในการที่ได้เมือง YouTube มันก็พอมีรายได้มันบ่ได้หลายดอกพี่น้องมันบ่ได้หลายแต่อย่างน้อยมันก็เอาเอามาสมทบสมทบแล้วก็ได้เอาไปเฮ็ดในส่วนนั้นถามว่า เงิน YouTube หลายทำเงินเดือนที่ซุมื้อนี่บ่ก็บ่พี่น้องอืมก็ เพียงแต่ว่ามันมีโอกาสได้หาเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับว่าเงินที่ตาเฮาบ่ได้ expect บ่ได้คาดหวังว่ามันสิได้แต่ตาเฮาเอ่อตาเฮาได้ขึ้นมานะพี่น้องเนาะตาเฮาก็เลยว่าเงินจำนวนนี้แอมอยากเอาไปแบ่งปันอย่างที่แอมบอกว่า สิบ ยี่สิบ สามสิบสำหรับคนบ่มีมันหลายพี่น้องในถุงปันสุขแต่ละถุงมันก็บ่ได้หลายดอกประมาณมูลค่ามันก็ห้าสิบ หกสิบแต่ว่าหลายๆถุงได้คันบ่มีอีหลีนะพี่น้องในถุงนั่นก็มีนมมีขนมมีกาแฟมีแลคตาซอยมีปลากระป๋องมีมาม่าอย่างหน่อยก็ซอยให้ตาเฮาได้มีชีวิตอยู่ได้มีของกินอีกสักมื้อหนึ่งหรือสองมื้อพี่น้อง แอมก็จะพยายามเฮ็ดมาดูๆ จังใดก็ขอบคุณแฟนคลับที่บ่ทิ้งกันเด้อจ้าเด้อที่เมืองคลิปเวลาคลิปมันเตือนมาจั่งซี้ก็เมืองซอยกันหรือว่ามักเมืองกะเมืองบ่มักกะปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะแต่เราบ่สามารถที่สิไปบังคับให้ผู้ใดมามักเจ้าของได้ตลอดเวลามันก็มีคนมักคนบ่มักมันก็มีคนขิวคนบ่ขิวแต่ว่าคนส่วนนั้นก็ปล่อยไปพี่น้องแต่เราบ่ได้อิหยังแต่เรามารักษาคนที่เพิ่นมักแต่เราอยู่ในช่องของ Nice to see you ผัวฝรั่งบ่ว่าแอมสิพากินพาอิหยังพาเว้าตั้งแต่พื้นหลังเขาก็มักเขาก็เมิงเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ไปเมิงวิดีโอพี่น้องวิดีโอแบ่งปันมีความสุขก็ขอให้สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อจงพบแต่ความสุขความเจริญขอให้ทุกคนได้มีวันดีๆยิ่งๆขึ้นไปเหมือนแอมที่แอมเฮ็ดและเดินทางตามสายทางสายของแอมนั่นล่ะพี่น้องจนแอมมีดีกว่าเดิมการมีดีกว่าเดิมมันบ่แม่นว่าคุณได้ผัวฝรั่งพี่น้องการมีดีกว่าเดิมคือคุณมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิมไม่จำเป็นต้องได้ผัวฝรั่งนะคะเฮ็ดจังไดก็ได้ให้ชีวิตเจ้าของก้าวออกจากจุดที่มันบ่ดีไปหาจุดที่มันที่ดีกว่าเดิมนะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเมืองวิดีโอกันจ้ะก็ขอขอบคุณน้องพรมาณที่นี้นำด้วยจ้าเด้อที่มารวมสมทบตั้งแต่ข้าวก่อนนั่นแหละจ้ะเงินมันเหลือ สองพัน แอมก็เลยได้จัดมาในในอีกรอบนี้เนาะจ้ะเนาะขอบคุณจ้าไปเมืองกันเลยจ้าเมตตาคุณนางอรหังเมตตาจ้า
เออ
สวัสดีจ้า
อ่ะ เอออ้าว
อ้าวสวัสดีจ้าโรเดอร์น้องแอมน้องพอด
เออเออนี่เด้อซื้อของมาและเด้อสิเด้อ
นี่เด้อนี่เด้อแม่ซื้อของมาอันแม่น้องสาวซื้อมาให้ละเด้อนี่เด้อ
โอ้ยนี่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  อืมได้หลายอย่างพอแล้ว
นี่ละอันคนละสองพันซื้อมาแล้วเนี่ยเสียมาเฮ็ดถุงปันสุกให้ญาติผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลและคนป่วยอยู่โรงพยาบาลเด้อ
อืมอืม อืม
ขอบคุณน้องพรขอบคุณโรเดอร์ขอบคุณน้องแอม
อืม
ที่ส่งเงินมาให้เฮ็ดอันปันสุกนี่ขออวยพรให้พวกเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อขอที่จริงที่ดีๆนอนรับได้เงินเมื่อนอนตื่นได้เงินแสนนอนเป็นมือให้ได้เงินล้านเด้อ
แม่น
นี่ละคิดดีทำดีขอแต่สิ่งดีๆจงเจริญรุ่งเรืองเด้อทั้งลูกเขยทั้งลูกสาวทั้งน้องพ่อนเบี้ยเบี้ยนี่ละมัน
อืม นี่เด้อ อืมได้หลายอย่างอยู่กับ
นี่ละที่เฮ็ดให้มันได้หลายอย่างอยู่นี่
เออมันก็ของจังซี่ล่ะที่ว่าอืมนี่นี่เด้อเออนี่เด้อนี่เด้อซื้อมาแล้วก็จำนวนเงินนี่ล่ะจำนวนเงินที่ให้มันก็อย่างละได้ก็ก็พอสมควรอยู่ดอกสิเป็นร้อยถุงพุ่นละเด้อนี่อืมมีขนมนมเนยน้ำพร้อมน้ำให้เด็กหน่อยน้ำให้ผู้ป่วยน้ำให้คนเฝ้าคนป่วยน้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อแอมเอ้ยนี่เด้อมาดามเอ้ยเออบอกน้องพ่อน้ำนี่ละเออ
เออ ขอบคุณมากมากๆน้องพรขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อน้องพรเด้
ความสุขความเจริญที่ได้ทำมากก็ขอให้สร้างมากค่ะคืนเด้อเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงอันดับแรก
อ ทำบุญ
อืม
ได้มือนี่
จ้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาผู้มีจิตใจดีในการที่จะแบ่งปันปันสุขนี่เด้อ
อืม พันมาค่ะถึงเจริญรุ่งเรืองเด้อน้องพรเด้อเด้อเด้อเอ้ยเด้อน้องแอมเอ้ยอืมแม่พวกอยู่ทั้งหลังหน้าพวกอยู่ทั้งหลัง
นี่ เดี๋ยวอืม อืม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
เออสุขภาพแข็งแรง
อืม
ให้พวกเจ้ามีแต่เงินแต่ทองไหลมา
อืมโอเคเด้อ
กำลังเมียนไว้ใส่มืออื่นด้วยสัตว์
นี่เด้อ แอมเอ้ย
เออ
กำลังกำลังแพ็กอยู่
เออได้ดอกพ่อเด้อว่าสัตว์
น้องพรจ้านี่เด้อน้องพรจ้าลุงเด้อ มาดามแอมนี่เด้อกำลังแพ็กกันอยู่นี่ ละแพ็กกันอยู่จ้ะ แพ็กถุงแพ็กถุงยำแดง มื้อมื้ออื่นจะสิได้ไปแจกเด้อ
ขอให้มีความสุขเด้
นี่ล่ะน้ำนวมน้ำนวมเด้อ
อบุญนี่สมุนมาซอยงานตีโต้เลย
กำลังใจเด้อนี่เด้อ อืม ร่วมหาโต๊ะปุ่นนี่บ่
จะไปแล้วสิ
อย่าเป็ดก็มาเด้อนี่แน่อืม ปุ่นพอดีนอนแอมเอ้ยมาดามแอมเอ้ย เออ เอ๊ะสีนวลก็ให้กำลังใจสีนวล โอ้ย ปุ่น อืม งานใดไม่พลาดยายแป๊ดเฮา
โรงเรียนเนี่ยมามาสิบ่พอ
พอเก้าสิบสอง พอหมดแหละถุงปันจุกได้ร้อยหาเด้อแอมเอ้ยได้ร้อยหาถุง อืมเงินจำนวนสี่พันนี่เด้อบอกน้องพรเด้อ อืมร้อยหาถุงเดี๋ยวมื้ออื่นสิไปคัดไปจัดการ แพ็คแล้วแล้วเดี๋ยวส่งมาแพ็คซอย มีมา
เห็นได้แหว เออ เพื่อนบ้านคือแบบ เจ้าที่ยางขาไปหาเรา อ่ะอ่ะมายายแหวมามามา
น้องเอ้ยมาหอดถึงจุดหมายแล้วโรงพยาบาลวังหิน บนที่สิมาแจกถุงปันสุขของ มาดามแอมคุณโรดและก็น้องพร จากเบลเยียมให้เราจัดนี่ อืมโรงพยาบาลวังหิน ที่มาแจก ถุงปันสุข มาดามแอมกับเพื่อนเพิ่น กำลังย่างไป ขอเพิ่นก่อน อืมกับน้องพรนำน้องพรนั่นอยู่เบลเยียม อืมอันนั้นถ้าต่างทานรับนำค่ะเนี่ยเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเฮ็ดแบบเป็นทางการแน่ว่าเออได้รับรู้ ในถุงปันสุขในการส่งอันนี้ เด้อมาดามแอมเด้อน้องพรอยู่เบลเยียมมื้อนี้ได้มาตำรวจศรีสะเกษ โรงพยาบาลศรีสะเกษเจ้าหน้าที่เพิ่นน่ะมาได้รับนำ อืมเด้อจ้า อืม อืม นี่ละค่ะ คนก็เริ่มเริ่มมาแล้วพักเที่ยงพักขออนุญาตคุณพยาบาลเพิ่น เอาถุงปันสุขพอเด็กเขาไปอันนั้น อืม จ้ะ อืม อืมนี่อะแจกไปเรื่อยๆย่างมันน้ำกันก็ได้ประสงค์พอได้ทาน อืมอ่ะ นี่จะไปแปลงพระทั้งพี่ก็ได้เออนี่ เด้อพี่น้องเด้อจากจากมาดามแอมจากน้องพรเด้อ ถุงปันสุก เพิ่นให้ตั้งผีก่อนเออนี่ บอกเพิ่นน้ำแน่นี่เด้อจ้านี่นี่ ถุงปันสุกเด้อจากมาดามแอมน้องพ่ออยู่เบลเยียมเพิ่นได้มาฝากถุงปันสุกให้พี่ๆน้องๆเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เออ อืม นี่แม่เพิ่นเพิ่นก็มาฝากน้ำจ้ะแม่เพิ่นมา เออ เด้อ จากอันเนเธอร์แลนด์จาก ประเทศเบลเยียม ลูกสาวลาวจากทำถุงปันสุกมาแบ่งปันพี่ๆน้องๆเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ อืม เออ นี่นิดๆน้อยๆเพิ่นมาแจกมาแบ่งปันกัน
เดี๋ยวผู้ตั้งหลังผู้ท่านใดก็รอดเด้อ
เออ
เดี๋ยวไปอันเอาอีกก้อนเอาอีกก้อนไปอันเดียว
อืม จ้ะ
ยายจะนะเดี๋ยวยายจะไป
คุณหมอก็แจกได้คือกันล่ะล่ะ
คุณหมอก็แจกซอย
เออ เออผู้ใดผู้ใดล่ะก็บ่เป็นหยังจ้ะ เออ เด้อถุงปันสุกเด้อพี่น้องเด้อ อืมอืมอืม อืม จ้า คุณมาดามแอมเอ้ยน้องพรเอ้ย นี่ก็แจกคนละละละในกลุ่มนี่เพอก็เป็นคนป่วยคนไข้คือกัน อืม นี่จ้ะคุณหมอประกาศโอ้ยคนบริการดีสุด อืม ผู้ของคนก็ได้กันละละนี่ จ้ามันก็สิย่างไปข้างในหาผู้ป่วยเด้อบัดพี่น้องเด้อ หาผู้ป่วยเด้อบัดนี้ นี่กำลังย่างหาผู้ป่วย นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นให้มา มีรถเข็นใส่ให้พร้อมพี่น้องเอ้ย เออไปหาผู้ป่วยที่บัดนี้ ถุงปันสุกเด้อ นี่เด้อพี่น้องเด้อถุงปันสุกกำลังไปหาผู้ป่วยเด้อมาดามแอมน้องพ่อเอ้ย มันก็แจกคนญาติผู้ป่วยมีทุกคนมาเฝ้าผู้ป่วยนี่แหละอืม คุณหมอประกาศ อันนี้ นี่จ้ามาของตื้อผู้ป่วยในเด้อบัดนี้เด้อ มีจิตใจดีงามมาแบ่งถุงปันสุกให้คนป่วยให้ผู้เฝ้าคนป่วยเด้อ ผลทำบุญครั้งนี้ก็ขอให้เพิ่นทรงกลับเพิ่นให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อนี่เด้อมาถุงปันสุขให้เพิ่นก็เด้อนี่เด้อ อืม อืม อืมเพิ่นพาแนะนำมา
โอ้เรานั้นเรา
อืม
เราเคยมา เราเคย
อืม
เราเคยมาเอามาให้อยู่
จ้า อืม
โอ้ยแอมบอก แอมอีกับน้องพ่อนหมูเพิ่น
เออ
เดี๋ยวก็อยู่
เอาผู้ป่วยชายเด้อ
ได้คนหนึ่งเพิ่นซื้อบ้าน
อืม นี่จ้าถุงปันสุขให้ญาติผู้ป่วยนี่มาย่างนำกันเลยเด้อ เออนี่ นี่จ้าถุงปันสุขจากลูกสาวยายแปงท่องสืบประสาน เออ จ้าบ้านมันสูงจ้าเออ นี่ผู้ป่วยคุณลุงนี่เด้อถุงปันสุขจากลูกหลานบ้านมันสูง เพิ่นมาถุงปันสุขให้จ้าขออนุญาตถ่ายน้ำเด้อ อืม อวยพรให้เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขน้ำเด้อ อืม อืม จ้าหายไปไวทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถุงปันสุขลูกหลานเพิ่นมาอันแบ่งปันกันนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะจ้า เออ อืม อืม คุณลุงคุณตาเด้อ
เด้อพี่น้องเด้ออืมเป็นเฮ็ดถุงปันสุขให้นี่ล่ะอืมนี่เด้อมาของผู้ป่วยหญิงแล้วเออเออสู้อืมอืมอืมบอกคนน้ำเนี่ยจากไสมาไส เออ อืม อืมหายไปเด้อคุณยายเด้อลูกหลานเล่ามาแบ่งถุงปันสุขอืมให้ เออ นี่ล่ะเพิ่นก็แจกจ่ายผู้ป่วยเด้อหายไปไวเด้อพี่ๆน้องๆเด้อ อืม นี่เด้อมาดามแอมนุ่งโดด มาดามแอมนุ่งโดดตะกะ น้องพรเด้อมาแจกถุงปันสุขเด้อนี่เด้อ อืม ให้ผู้ป่วยเพิ่นหายไปหายเด้อ อืม นั่นจ้ะ อืม <laughs> หายบันหายคืนเด้อ มาแบ่งกันเลยผู้ป่วยผู้ป่วยหญิงผู้ป่วยชายก็ไปแล้วอืม อย่าไปทายเพิ่นเพิ่นให้ทายห้องเจ้าหน้าที่เพิ่น
เด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมเพิ่นเพิ่นให้ถ่ายได้บ่ประชม อืม ถามให้นี่ ขออนุญาตถ่ายรูปได้อยู่บ่ค่ะ ถ่ายไปเมืองนอก อืม อุ้ยแต่รองเท้าโทษค่ะโทษโทษได้หลายค่ะ อืม อืม มาห้องคอจะเป็นปัญหาแต่สร้างกู อุ้ยแอมเอ้ยเห็นบ่นี่มาดามแอม น้องพรเด้อมาถ่ายรูปในห้องคอร์ดเพิ่นนำเด้อนี่เด้อเพิ่นขออนุญาตเพิ่นแล้ว โอ้ย อืม อุ้ยวุฒิเจริญเติบโตไปหน้า อืม นี่เด้อน้องพรเด้อนี่เด้อมาถุงปันสุกแบ่งปันเพิ่น อยากมีลูกว่ามาดามแอมเห็นบ่นี่จะเป็นนะแต่ผู้ชายหรือผู้หญิงจ้ะ โอ้ยผู้หญิง โอ้ยเติบโตไปภายหน้าเด็กดีเด้อลูกเด้อจะเริ่มเติบโตเด้อลูก อืมถุงปันสุกจากมาดามแอมคนบ้านประสูงนั่นล่ะกับน้องพรเพิ่นแบ่งปันกันมาไม่แบ่งปันเพิ่นเล็กๆน้อยๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ จ้ะโอ้เรียบร้อยเด้อเด้อจ้ะ เออ เรียบร้อยทั้ง ผู้ป่วยทั้งคนเฝ้าทั้งหยังก็ได้แน่ละได้ครบเบิดทุกคนอยู่ดอกวันนี้ อืม นี่ก็มาแล้วกลับแล้วของเบิดแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะมาดามแอมคุณโรดแล้วก็ อืมขอบคุณค่ะที่เพิ่นอันนี้ ซอยกับรถซอยเข็น อืมเรียบร้อยเบิดแล้วเด้อมาดามแอมแล้วก็ น้องพร เกี่ยงเบิดเลยพอดีเป๊ะ <laughs> นี่เหลือผู้หนึงผู้เพิ่นอันหอบนึง คุณ อืม อืม เสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม ถุงปันสุขของน้องพรแล้วล่ะเด้อกับมาดามแอมเด้อกับลุงโรดเด้อ อืม แจกแล้วแจกเบิดสุโขสุขคนขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ